อะไรเนี่ยไม่ใช่ต้นยางเหรอ พี่ มันต้นอะไรเนี่ย ฮะ สองคนโอบได้ไหมนี่ เอามาดูนะครับถ้าต้นนี้ออกนี่ผมว่าเอากระมังมาใส่เอา หรือว่าโอ่งแดงนะครับมาใส่รองน้ำยาง โอ้ไหลตามมีดเลย
ซ้ำ
เอาแต่ก่อนมาซ้ำมันก็ไม่ออกเหรอ
มันก็ไม่ออกไม่รู้ว่าออกได้กี่เช้ากี่วันกี่มีดได้
ครับกล่าวสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับวันนี้พบกันกับพ่อหมอเกษตรเช่นเคยนะครับพ่อหมอเกษตรได้ลงมาพื้นที่ของภาคใต้นะครับอยู่ที่จังหวัดไหนตำบลไหนเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของสวนกันดู ที่มาแก้ปัญหาในเรื่องยางตายนึ่งนะครับว่า1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะได้ผลไหมไปดูกันนะครับมาเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรอยู่บ้านไหนตำบลอะไรครับ
ครับผมไอ้นายเกรียงศักดิ์คงดี อยู่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านปากหานตำบลคลองฉนวนอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับผมวันนี้พี่เนี่ยกรีดแปลงนี้ใช่ไหมแปลงนี้เป็นแปลงของใครครับ
ครับผม แปลงของ เฒ่าแก่ของพี่ศักดาสำลีพันธ์ครับผมเป็นพนักงานกรีดครับ
เป็นพี่ศักดาเนาะแต่พี่เป็นคนที่ดูแลกับกรีดแปลงนี้เนาะ
ครับ ดูเลยใช่ครับผม
ลักษณะก่อนหน้านี้เนี่ยยางแปลงนี้มันเป็นอะไรครับถึงได้มาทำ
มันก็ไม่มีน้ำยางลักษณะเหมือนกับมันตายนึ่งกันนะ
ครับผม
มันไม่มีน้ำยางใส่ปุ๋ยอะไรแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่พอดีมันพื้นที่เป็นพื้นที่ไอ้ซับน้ำด้วยนะ พื้นที่ซับน้ำ
ตรงนี้นี่ยางกี่ปีแล้วครับอายุยาง
อันนี้ยางประมาณอายุ20 กว่าปีเลยนะ
20 กว่าปีนะครับนี่พี่กรีดมากี่ปีแล้วนะอยู่ส่วนนี้
เห็นมาผมมาตัดประมาณสัก10 ปีได้ส่วนนี้
โอ้ส่วนนี้10 ปีได้ที่มาตัดต่อจากคนอื่นมาอีกรอบนึง
ใช่ใช่
นะครับอ่ะก็นานแล้วนะพูดถึงอุ้ย10 ปีเนาะพี่มาตัดนี่10 ปีเผื่อคนอื่นอีกอุ้ยยาง20 กว่าปีแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่ายาง20 กว่าปีของเราเนี่ยที่มาทำไว้เนี่ยมันจะมีน้ำยางให้เห็นไหมมันจะแย้มออกมาให้เห็นสักนิดนึงไหมใช่ไหม ดูนะครับ จะเอาตรงไหนดี
เนี่ยตรงนี้
ตรงนั้นเลยใช่ไหม นะครับ อ่ะนี่ตัวแรกเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนมันเป็นไงก่อนหน้านี้
แต่ก่อนในนี้มันก็ไม่ค่อยมีไม่มี
ไม่ค่อยมีหรือไม่มี
ไม่มีนี่
<laughs> ดูนะครับที่จอหาเนาะก็หาไปทั่ว
ใช่
ถ้ามันออกนี่ต้นใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยตัดกี่มีดเต็มที่รองเต็มจอก
แต่เต็มถ้วยใช่ไหม
ครับ
เต็มถ้วยนี่ก็ผมว่าประมาณสัก 7-8 มีดได้นะน่าจะ 7-8 มีด
ตอนนี้คือ7-8 มีดแต่ก่อนหน้านี้ที่มันยังไม่ตายยังไม่เป็นอ่ะกี่มีด
ที่ก่อนมันเป็นก็ประมาณสัก 3-4 มีดนะ
3-4 มีดเพราะมันต้นใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กๆนะนี่มันเพิ่งออก
ใช่ นี่ มันอยู่ที่เราตัดหน้าสั้นยาวด้วยนะถ้าเรายาวมานี้มันก็ออกเยอะเลยนะแต่นี่สั้นๆแต่มันก็ออกใช้ได้
ครับผมอ่ะ ต้นแรกเป็นไง
ใช้ได้
ใช้ได้นะครับไปดูต้นที่2มานะครับเราไม่รู้ว่าจะขนาดไหนนี่นะครับมีหมายไว้ นี่ทำวันที่20นะสิงหา6 4 10 ต้นนะครับนี่2 กิโลนะครับ น้ำหนักที่ใส่นะครับโดส2 กิโลแต่เราดูสภาพต้นแล้วเนี่ยมันน่าจะเพิ่มโดสได้อีกแล้วเนี่ย <laughs> มันน่าจะเพิ่มไปสัก 3-4 โลเลย <laughs> อ่ะมาดูครับต้นที่2อ่ะดูกัน นะครับเพราะว่าแต่ละต้นก็หนักเบาห้อง ICU ก็รองรับไปต่างหากเนาะ
ได้นี่
ได้
ใช่
เงินเพิ่มไหมอย่างนี้
<laughs> ได้
พี่คิดว่าจะตัดต่อไปเนี่ยมันจะออกไหม
มันจะออกผมว่าน่าจะออกถึงหน้าบริเวณตรงนี้นะที่มันกระเทาะเปลือกตรงนี้นะ
ครับผมคือมันสร้างไปด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็ได้มากินตัวนี้ด้วย
ใช่นี่แหละตรงนี้แหละมันจะน่าจะออกนะ
ครับ นี่
ต้นใหญ่ๆ
มีแต่ต้นแบบโอบ <laughs> เจ็บจะไม่มิดนะ ต้นใหญ่บางทีก็ไม่ถูกทหารเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่จะได้ทุกต้นเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ถูกทหารก็มีนะต้นใหญ่ๆ <laughs> นี่เป็นต้นที่3มีแต่ต้นแบบ เดี๋ยวดูมือโอ้กอดไม่หุ้มเลย <laughs> กอดไม่มิดนะครับ นี่นะครับลักษณะของต้นที่มันต้องเปิดไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่
มันถึงจะเข้าไปได้
ใช่
เรื่อยๆ
นั่นแหละมันต้อง
กินเรื่อยๆแต่เราถ้าเรากินทีเดียวเนี่ยมันจะถึงแก่นใช่ไหม
ขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อย ใช่ มันตัดยาก
<laughs> มันตัดยากนะครับถ้าเบียดทีเดียว
เพราะว่าเปลือกมันหนานะเปลือกมันหนาเนี่ย
โอ้นี่นะครับเป็นที่สี่มันเริ่มสร้างยังไงนะครับนี่เห็นผนังไหม เห็นท่อไหมครับนี่เปลือกชั้นแรกชั้นที่2นะครับชั้นที่3นะครับชั้นที่4ถึงเลย โอ้ต้นที่5นี่โอ้ย ดูต้นนี้หรือว่าจะ5มีพิษมีภัย <laughs> ตัวนี้ประมาณนี้นะครับมาดูต้นที่5กัน นะครับลักษณะของต้นที่5จะประมาณนี้นะครับที่เห็นเนาะ นี่ ไปดูต้นที่6 6ก็ยังใหญ่ขึ้นมาอีกเหมือนเดิมแต่ต้นนี้กอดหุ้มอยู่
ตัดตรงไหนเนี่ย
ฮะ ดูกันต้นที่6จะเป็นตรงไหนดี นี่นะครับต้นที่6ลักษณะของต้นที่6ก็เพราะว่าเปลือกยังไม่กระเทาะหมดนะครับทำไม่ได้เดี๋ยวมีด มันไม่คมเนาะ <laughs> มา ต้นที่7นะครับต้นนี้ เนี่ย <laughs> มันเพราะว่ามันเป็นกีบมะเฟืองนะครับเพราะว่าที่มันก็นูนแล้วก็ตรงที่มันก็เบ้าลงไปใช่ไหมครับ
ใช่
มันก็จะโดนที่นูนก่อนแล้วก็นี่ที่นูนนะครับที่เว้ามันก็ยังไม่ถึง
นี่จริงๆมันไม่จะถึงไอ้แกนข้างในนะ
อ๋อ
ไม่
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงว่ะ
ยังไม่ถึงแกนข้างใน
ยังไม่ถึง
แต่เราก็เห็นคิดว่ามันถึงเฉยๆใช่ไหม นี่นะครับ อะไรเนี่ยไม่ใช่ต้นยางเหรอ เหรอครับต้นที่8เนี่ย พี่ มันต้นอะไรเนี่ย ฮะ สองคนโอบได้ไหมนี่ เอามาดูนะครับถ้าต้นนี้ออกนี่ผมว่าเอากระมังมาใส่เอา หรือว่าโอ่งแดงนะครับมาใส่รองน้ำยาง <laughs> เพราะตัวนี้ก็น่าเสียดายเนาะ เพราะต้นมันใหญ่มากเลยใช่ไหมพี่
ครับ
นี่มาดู ต้นที่8ของเรา มันก็มีแย้มนะครับเห็นแย้มแล้ว โอ้ โอ้พี่ต้องมาตัดแล้วนี่
ต้องมาตัดนี่
ฮะ
ใช่ ไม่เคยมาตัดเป็นหลายปีแล้ว
ดูนะครับ ต้นที่8นะครับลักษณะการไหล นี่หยดปุ้ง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 เลย
เปอร์เซ็นต์ดีอย่างเงี้ย
ฮะ
เปอร์เซ็นต์น้ำยางจะดีอย่างเงี้ย
เปอร์เซ็นต์ดีด้วย
เปอร์เซ็นต์ดีด้วย น้ำมันข้นเปอร์เซ็นต์ดีเหลืองๆอย่างเงี้ย
ครับผมถ้าพี่มาเชาะออกเนาะยาวกว่าเดิมนี่
ใช่ใช่
คุ้มเลย
นี่จะไปตัดตรงนี้
อ๋อจะตัดตรงนี้ต่อใช่ไหม
เนี่ยอันนี้เรื่องนี้เรื่องมา ตรงนี้มันไปไม่ได้
นี่เลยนะครับ ดูการหยดนี่นี่ นี่ นี่ เนาะพักไว้ก็ไม่มีประโยชน์เนาะ เอามาใส่ไว้1 เดือนดูว่ามันจะไหลได้ยาวขนาดไหนใช่ไหมครับ ดูว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีด <laughs> นี่นะครับขนาดว่าจิ้มปุ๊บ ยังเหลืออีกลึกโอ้ถ้าแบบนี้ถ้าตัดทุกวันทุกวันเนี่ย 3-4 มีดเนี่ย คงจะไหลปกติเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่
ดูแล้วน่าจะได้เงินเพิ่มนะครับไปดูต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายคือพระเอกของเรานะครับต้นนี้ จะ <laughs> นี่เลยมาดู
ต้นพระเอกนี่เราจะดูว่าตรงไหนดีหมดไหมพี่
อันนี้ซ้ำใช่ไหมนี่
ซ้ำครับซ้ำ
โอ้ไหลตามมีดเลย เอาแต่ก่อนมาซ้ำมันก็ไม่ออกเหรอ
มันก็ไม่ออกไม่รู้ออกได้กี่เช้ากี่วันกี่มีดได้
นี่
อันนี้กับอนุชนิดเดียวกัน
พันธุ์เดียวกันแต่อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันหมดเลยต้นใหญ่ๆพันธุ์เดียวกันหมด
ใช่พันธุ์เดียวกัน อันนี้กับอนุพันธุ์เดียวกัน
อ่ะ เอาคืนลิ้นให้พี่ <laughs> เมื่อกี้ไปเอามาลอยไปเจอต้นใหญ่ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ครบทั้งหมด10ต้นนะครับไม่ว่าต้นใหญ่ต้นเล็กนะครับก็เห็นกันแล้วเนาะ นะครับมันก็บางทีก็บอกว่าอุ้ยเลือกที่มันเปลือกมันเยื่อใหม่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะว่า มันก็ต้องหาที่กรีดอะจนดันได้เพราะว่ามันไม่มีที่กรีดเนาะ
ใช่
อ่ะวันนี้ที่เห็น10ต้นเป็นไงพี่
ก็ดูแล้วมันก็ไหลใช้ได้ครับ
ไหลใช้ได้คิดว่าจะกรีดต่อไหม
จะกรีดต่อครับ
คิดว่าจะได้เงินเพิ่มไหมเนี่ย
ได้
<laughs> ได้ใช่ไหม
ใช่
วันนี้นะครับเรานะครับได้มาพิสูจน์กันแล้วนะครับอันนี้ยาง20กว่าปีแล้วต้นก็โทรมนะครับ ไอ้ไม่ใช่ว่าไอ้สมบูรณ์มันอยู่ข้างบนนู่นแต่ข้างล่างมันโทรมหมดแล้ว
ใช่ ครับ
นะครับตัวนี้อ่ะใครที่ไม่เชื่อนะครับว่าผมได้มาทำแปลงของพี่ศักดาจริงไหมเนี่ย ให้โทรถามได้กับพี่คนที่กรีดอยู่นี่เนาะเบอร์โทรเบอร์อะไรครับพี่
089-292-6746
6746นะครับอย่าลืมนะครับโทรสอบถามได้ได้เสียเงินไหมที่ทำ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ได้เสียเงิน
ครับไม่เสียค่าใช้จ่าย
จ้างพูดไหมเนี่ย
ไม่ครับ
<laughs> หรือว่าจะจ้างใช่ไหม
<laughs>
<laughs> นะครับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องยางตายนึ่งน้ำยางไหลน้อยนะครับทักเข้าไปได้นะครับกับเพจพ่อหมอนะครับ Facebook YouTube นะครับพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรมันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับแล้วก็วันนี้อยากจะฝากอะไรถึงกับเกษตรกรท่านอื่นไหม
ก็อยากให้ เข้ามาดูใน YouTube ของ หมอ
พ่อหมอเกษตร
พ่อหมอเกษตรครับ
ครับผม
ครับจะดู
ว่า ได้จริงไหมหรือว่าลงมาหาแปลงพี่ได้เลย
ใช่ ได้ครับได้ใช่
ใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ